มาตรฐานแห่งการแสดงมหกรรมลิเกโรงใหญ่ จากวัดท่าการองเพื่อกองทุน ศิลปิน ฮอตชอ มาตรฐานแห่งการแสดงจากนี้สืบไปจากที่งานของผาภูมิอะไรนาค แสดงนะเจ้า เฮ้ย ลิเกแสดงละแม่จาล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 า เชื่อ เฮ้ย พอถึงเวลามาแล้วช่วยเจ้าตั้งว่าวิ่งวอน ทุกหายคลายร้อนผ่อนพักนะลูกรักมาเล่น คุณนาคุณนายหญิงชายอย่าบ่ายหน้าเบนสุขสมร่มเย็นเป็นเศรษฐี มองมีเงินทองมีงานเชิญหา สนนราคาไม่แพงในด้านแสดงเรามีนะสีแสงไฟส่องต้องเล่นฉากเล่นไฟโอ้ยคนมามากมายกายกองเรื่องร้อนเรื่องร้อนนั้นรถนั้นราคนเอามาเป็นตัน ลิเกมาแล้ว ลิเกเล่นแล้วแม่ตาอย่าแซวให้โศกสัน ไม่สวยแต่ซื่อไม่ดื้อไม่รั้นจะเหยียดหยามกันไป ใหญ่ เราหากินทางศิลป์และเราไม่ได้หากินทางสวย และเราไม่เล่นฉาบฉวยเอาความสวยมาโชว์ไม่ใช่เอารูปมาทำนามมาทำเอเอเอไม่งามไม่รู้จะทำยังไง
เป็นไงอ่ะเหรอ ฮะ
แม่จะเห็นใจ
อะไรนะ
ลิเกสวยๆก็มาช่วยกันเชียร์
จริงอ่ะ
อาปู่ย่าตายายลิเกก็สวยมาช่วยกันชม
แน่นอน
มาดูลิเกยอดนิยม
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป พบกับทีมงานคุณพ่อรุ่งทิพย์จันทาและ พระเอกผาภูมิมาลัยนาค และทีมงาน ภูมิใจเสนอท่านในท้องเรื่อง เสียงสาป จากสวรรค์
รุ่งทิพย์ จันทรา สาธุ งานนี้ บรรลุ ผลรับ ขอกราบเรียนด้วย โปรดช่วยสดับ หนุนนำ คำนับ ตรงนี้
มอบเงิน1 ล้านเชื่อกันไม่เล่า ท่านมอบให้เรา1 ล้าน วัดท่าการ้องกองทุนลูกหลานช่วยคราวคับขัน สุขี
ไม่ยามเจ็บป่วย ช่วยศิลปิน ไม่ยามเจ็บป่วยช่วยศิลปิน หมดทาง หากิน ยามแก่ ได้เงินก้อนนี้ คงดีแน่ๆช่วยเหลือ เพื่อแผ่น้องพี่
ขอบคุณเจเจ บัตรลิเกที่แจก มันคงไม่แปลกศูนย์เปล่า เอาไว้จุนเจือช่วยเรือพวกเรา10 นิ้วกราบเท้าเนื้อที
กราบแม่ที่มี กราบพี่ๆที่มา มีความศรัทธาเที่ยงแท้ ท่านที่มาพร้อมความเผื่อแผ่ รักกันแน่ๆไม่หนี
เพราะท่านช่วยเหลือ
เหรอ เหรอ
เพื่อพวกเรา จึงมาร้องลำกล่าว ร่วมกัน นำพรเพื่อแผ่ให้กับแม่แม่ทุกท่าน จงสุขสันต์ ผ่องใส
รู้กันประจำผมซึ้งน้ำใจ
ขอบคุณครับ
เงินที่ แจกจ่ายของอาจารย์ ด็อกเตอร์กรเอก ร่วมคิดอ่าน เรียนเชิญทุกท่าน ทุกที่
ไปยืนแอกอีก
มีจิตศรัทธา มาร่วมกองทุน มีจิตศรัทธา มาร่วมกองทุน ปรบมือ ให้เจ้าคุณ กันอีกที
ขอบพระคุณท่านเจ้าคุณเบิ้มนะครับ
ครับ
โอ้ ใครกำหนด โอรสทั่วใน สุดจัก แก้ไขคืนคม ดวงตาที่มอง ต้องตรอมต้องตรม สุดจะ คืนคม คราดเคลื่อน
อยู่เคียงเชษฐา พระเจ้าพี่หัวใจ น้องนี้ห่วงนัก ขอดูแลพี่ ไม่หนี ผลัก น้ำวิไลลักษณ์มีเรือน
จะสร้างประวัติรัฐประหาร ถ้าหากใครต้านพึ่งตาย ไอ้ความชั่วโชดโหดร้าย ผมเก็บเขาไว้กรบเกลื่อน
เมื่อท่านเรียกใช้ เต็มใจมาช่วย ก็มาร่วมด้วยแสดง น้ำจิตไม่ร้าย น้ำใจไม่แรง รักไม่ คลี่แคลงคลาดเคลื่อน ร้องแบบกำชับ รับบทเอกชัยศัตรู เหนือตายต่อตี ไม่มีจุดด่าง สร้างความดี สุขนี้ไม่มี ใครเหมือน
เวรกรรมปางใด ใครสุดจะเดา ไม่เห็น แม่นดาว และเดือน
กไก่ฉอชิง 9668 พระนครศรีอยุธยานะครับ กไก่ฉอชิง 9668 รถพี่เปียนะครับรบกวนขยับรถนิดนึงครับขอบคุณครับ
ก็กระหม่อมแม่ทัพเอกชัยถวายบังคมพระองค์ท่านด้วยพะยะค่ะ
ขอเดชะทรงพระได้โปรดอาจาโทษมีผลเกล้า ซึ่งในขณะนี้แผ่นดินของเราปรวนแปร ประชาชนก็เศร้าโศก แต่ทำเยี่ยงไรได้ เหตุการณ์เกิดเยี่ยงนี้แล้วเราก็ต้องปล่อยไป แต่ข้อสำคัญ พระองค์ท่านออกว่าขาการแผ่นดินให้ข้าอามาตย์น้อยใหญ่ได้เห็น และประชาชนได้เห็นว่าพระองค์นั้นยังสบายพระทัยดีอยู่ไอ้การต่อสู้งานหนักงานเบาและงานหลวงงานลากของข้าอามาตย์น้อยใหญ่ก็คงจะดีขึ้นพุทธิเจ้าค่ะ
ท่านเองก็รู้ การที่เราออกว่าขานราชการบ้านเมือง สิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดนั่นคือดวงตาของเราท่านเองก็รู้ว่าเรามองไม่เห็น เราเป็นคนตาบอด เป็นองค์กษัตริย์ ถึงเมื่อแม้เราจะสูงส่งเป็นถึงเชื้อหงเหมราช แต่เราก็ไร้แล้วซึ่งดวงตา การที่เราออกว่าขานราชการเมืองได้นี้ ก็เป็นการดีอยู่แล้ว
เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ อย่าได้ทรงตัดพ้อต่อว่าในโชคชะตาเลย ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าไม้มัดกรรมเก่าของเสด็จพี่เมื่อหายคลาดลับไป เสด็จพี่คงจะมีวาสนา บุญใหม่คงจะได้สนอง ดวงพระเนตรทั้งสองข้างของเสด็จพี่ก็คงจะได้กลับกลายมาเป็นเช่นเดิม เชื่อหม่อมฉันเถอะนะเพคะ
เอาเถิดถ้าหากวันนั้นมาถึงก็คงจะดีเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน หน้าที่ที่เราจะมอบหมายให้ท่านได้ทำ จงเร่ง เดินทางทำหน้าที่แทนเรา ไปตรวจตาดูให้เรียบร้อยว่าสิ่งใด ที่จะเหมาะอันควรต่อการทำเพื่อแผ่นดินบ้าง
น้อมคำนับรับอาสา เสแสงแม่อ่านยาแผนมีไว้ ตายแน่ไอเอกระชัย ทูลาพุทธิโชค่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พนักงาน
โอ้ย
ขอถ่านไม้มาเปลี่ยนหลังเวที
โอ้ย
เป็นอะไรไปน่ะ
ด้วย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ดูสิ
เป็นอะไรหรือเปล่า
อะไร ปวดหัว
ปวดหัว ปวดหัวแล้วทำไมไปคำที่ท้องล่ะ
ปวดท้อง
นั่นมันหัว นั่นมันหัว
มันปวดทั้งหัวมันปวดทั้งท้องปวดปั่นไปหมดเป็นโรคปัจจุบันทันด่วนโรคปัจจุบันโรคประจำตัวโรคอีบึกอึกอึกอึกโ
โรคอะไรรู้แปลกๆ
อ้ยคงจะไปไม่ไหวดอกพุทธิเจ้าขา
ท่านไปไม่ไหวอย่างนั้นเหรอท่านขุนพลไตรภพ
พุทธเจ้าขา
ขอดิฉันทรงได้โปรดเพคะเสด็จพี่ ถ้ามาดแมนว่าขุนพลไตรภพ เดินทางตามหาผู้ชายที่มีอักษรดอเด็กไม่ได้ หม่อมฉันพระคณิษฐาผู้นี้ ขอสนองความจงรักภักดีต่อเสด็จพี่ออกไปตามหาผู้ชายที่มีอักษรดอเด็กเองนะเพคะ
จะต้องการจะทำเช่นนั้นเหรอ ถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงแล้วเราก็ เดินทางไปให้มันดีๆก็แล้วกัน
ถึงแม้อย่างน้อยหม่อมฉันก็จะหาโอกาสเวลาทดแทนบุญคุณเสด็จพี่ หม่อมฉันจะรีบไปแล้วก็จะรีบกลับมานะเพคะเสด็จพี่
เร่งเดินทางเถิด
หม่อมฉันทูลลาเพคะ
ส่วนเจ้าพาเราเข้าพักด้วยกันแล้วกัน
ดูแลเสด็จพี่ดีนะ
รับได้เก้าพะยะค่ะ
เหรอ
ไม่เอาหรอกเพคะ หม่อมฉันจะรีบไปแล้วก็จะรีบกลับมา หวังว่าเสด็จพี่คงจะดวงตาหายนะเพคะ
ฉากนี้พบกับจันดารา
ฮัลโหลโลโล ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะณเรือนประธานสถานที่ แม่อุ่นเรือนนี้เชิญหน้า แม่มีผัวดี มีศักดา แม่ชื่นอุราสมหวัง ครอบครัวรักใคร สมหวัง แม่จึงสุขจัง สมใจ
พระเอกน้องกรวรศักดิ์เพชรเมืองอิน
ใช่มาร้องจีบ30ยังแจ๋ว
ตายแล้วไปบอกอายุเขาทำไม
นี่ขนาดอายุ30ยังสวยขนาดนี้อายุ18จะขนาดไหนเนี่ยแม่
ตายแล้ว ปากหวานจังเลย
ใช่พี่ร้องจีบ30ยังแจ๋ว ถึงมีลูกแล้วน่ารัก
ปากหวาน
นี่เมียรู้ไหม หน้าใส มากๆใช่พี่
เหรอจ๊ะ
ที่ชักรอยช่าง อยากพาเข้าห้องชวนน้องตั้งนิ่งๆแล้วก็
ทำอะไร
ขึ้นติง นาง
ตายแล้วอะไรนะจ๊ะติงนางๆเนี่ย
ขอหอมหน่อย
ปากหวานจังเลย พี่น่ะน่ารักจังเลยกลับมาเหนื่อยๆหิวอะไรไหมจ๊ะแม่ทัพเอกชัย
อุ่นเรือน
จ๋าพี่
ตอนนี้ที่พี่กลับมาหาเจ้าพี่ได้รับมอบหมายจากพระองค์ท่านภูวนาย ให้พี่ขุนพลเอกชัยคนนี้ออกไปปราบกลุ่มมหาโจร
จ้ะ ปราบโจรอีกแล้ว
ถูกต้องแล้ว แต่เจ้าฟังไว้ให้ดีนะ
จ้ะ
การไปของพี่ครั้งนี้พี่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะไปนานแค่ไหน อาจจะไปเป็นเดือนหรือไม่ก็อาจจะไปเป็นปีก็ได้ ถ้าหากมาดแมนว่าพี่ไปช้ายังไม่กลับมา ให้เจ้าน่ะไปตามลูกของเราดอกรักกลับมาอยู่เป็นเพื่อนนะ
เดี๋ยวพี่เอกชัย ทำไมพี่พูดอย่างนั้นล่ะจ๊ะทำไมพูดว่าไม่กลับอย่าพูดอย่างนี้เลยตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วอุ่นเรือนใจคอไม่ดีเลยพี่
ก็การกลับปราบกลุ่มมหาโจรครั้งนี้มันต้องใช้เวลาเอาเถอะนะอย่าคิดมากเลยน้องรักพี่รีบไปแล้วพี่จะรีบมานะเจ้านะ โอ้เมียจา
พูดจาเป็นรางอย่างนี้ก็ไม่รู้
ง พี่ลาก่อน แล้วจะย้อนกลับคืนมา
ใจคอ
ยอดชีวัน วันชีวา ยอดยาใจ
ครับรายได้คืนนี้นะครับ
พี่ลาก่อนนะ
ยังไม่เป็นทางการนะครับ 134,700 บาทนะครับ จากทีมงานสอนรามน้ำเพชรนะครับ และก็ดวงแก้วพรเทพนะครับและก็พระนักตาอยู่ยั่งยืนนะครับ
เจ้าเป็นอะไร
ผาภูมิมาลัยนาคครับ
แม่ยืนชาพาใจแทบช็อก
เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
หัวใจ แทบแหลกแปลกจังเลย มิใช่อื่นเอ่ยแอบอ้าง มองเห็นเงาหัว ผัวมันหาย เหมือนมีลางลายบอกเรา ฉันไม่เห็นเงาหัวพี่เลยพี่เอกชัย พี่อย่าไปเลยนะ
เจ้าอย่าคิดมากเลยนะ
เรือนใจคอไม่ดีเลย
ฟังเมียร้องวีดกรีดไว้ บอกเงาห่วง ผัวหายไม่เห็น หรือจะมีอะไร ซ่อนเล่น เมียบอก ไม่เห็นยามห่าง คำโบราณได้พูดเราเข้าไว้ ถ้าหากมาดแม้ว่าจิ้งจกหรือว่าตุ๊กแกลองทัก
ใช่สิ
ห้ามออกจากบ้าน แต่ว่าวันนี้ คนที่เอ่ยปากลองทัก ยามที่ฉันขุนพลเอกชัยคนนี้ จะออกไปปราบกลุ่มมหาโจรนั่นก็คือเมีย หรือจะเกิดลางร้าย
พี่เอกชัย
ได้ฟังคำพูด เมียพี่เงาห่วง ไม่มี ใช่ไหม ผัวฟังเมียเจ้า เริ่มเศร้าใจ ความทุกข์ไม่ไหว สิ้นหวัง เมียคงมองผิด พลังพลาดตาเจ้า คงฝาด
ตาฝาด
ฟ้า ฟัง
พี่เอกชัย อันนี้จ้ะพี่ มีดดาบคู่กายพี่ฉันหวังว่ามีดอันเนี้ยคงจะปกปักรักษาคุ้มครองพี่ปลอดภัยและกลับมาหาฉันนะจ๊ะ
อย่าคิดมากเลยนะอุ่นเรือ
รักษานะรักษาตัวนะพี่
การไปครั้งนี้ พี่สัญญาพี่รีบไปแล้วพี่จะรีบกลับแต่อย่าลืมนะถ้าหากแม้ว่าพี่ไปแล้วไม่กลับมา
ไม่พูดแบบนี้อีกแล้ว
ไปตามดอกรักกลับมาอยู่เป็นเพื่อนเจ้าพี่ลาก่อน
พี่เอกชัย สาธุ ขอให้พี่เอกชัยปลอดภัยด้วยเถอะ
ฉากนี้พบกับรุ่งทิพย์จันทรา
ไอเอกชัย เอกชัย วันนี้กูมากูจะมาฆ่ามึงแผลกากูทั้งหมด กูนี่แหละ แกล้งป่วยจะมาฆ่ามึงตายในกลางป่า
ก้มกราบเท้าหล่อน มาต่อน้องก่อน ที่หลัง กราบแฟน ยืนนั่ง นายนา สาบซึ้งน้ำใจ นานายจาง ยังอยู่มากหน้าไม่หนี คุณพลไตรภพ ฮิตหักกิ่งโพลองนั่งอย่าหวังเลยจะสบาย
ใช่
กลับใจซะก่อนที่จะแก้ได้
ริเกพิจิตร รุ่งทิพย์จันทา จะโดนกูฆ่าเป็นเท่า จะจับเชือด ให้เลือดไรเพราะพ่อมาขวางเราจูจี มาเจอสายชน คนดุร้ายลุงทิพย์ ก็ตายนะสิ ไม่เคยเจอตัวจริงมาเป็นลิเกมาก็หลายสิบปี
ร้องถึงความตาย ใจแทบหยุดเต้น เพราะเสียดายคนเด่น ในอดีต ครูเพลงเก่งจัด ครูจิ๋วพิจิตร ที่ดังไป ทุกทิศ ทุกที นักร้องคนลาก็มาจากไปแล้วนั่นก็คือคุณแอวยอดรัก
คนบ้านเดียวกัน
เขามาสิ้นใจ ตายจาก ก็น่าเสียดายนัก คนนี้ เอ๊ะจะจริงหรือไม่ แล้วจะใช่หรือมั่ว จะดีหรือชั่วสายชนอย่าแช่ง
แน่แน่แน่
ผมเสียดายแฟนดูผมจะอยู่แสดง อยู่ครองณตำแหน่ง แบบนี้ จะอยู่เป็นขวัญตา สาบานแล้วว่าไม่ตาย ผมจะอยู่ไป พันป
โอ้โห
ี
บอกอาจารย์แล้ว
จากพระเอกยอดนักร้องรุ่งทิพย์จันทรา
จะจดกรให้บอกรับได้แต่อ่านหนังสือไม่ออกขอบคุณอามากบอกไปลิเกตัวแรกไม่เคยเรียนหนังสือบอกอยากร้องอะไรร้องเลยลูกไม่เป็นไร
นี่แหละเขาเรียกว่าอัจฉริยะ
มา
แต่คุณพลไตรภพเอ่ย
ขอบคุณดาวร้ายสายชน
เอาซะ
เฮ้ย
วันนี้ร่วมแสดงกับผาภูมิอะไรนาค
ไปเลยเว้ย
ขุนพลไตรภพท่านหนีไม่พ้นหรอก เราเตือนท่านแล้วท่านไม่เชื่อเรายอมแพ้ยอมมอบตัวแต่โดยดี